ทีนี้ฮะมาที่ฝั่งเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรกันบ้างนะครับตั้งแต่เช้าเลยครับนะมีรายงานกันมาว่าสสฝั่งที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรเนี่ยเตรียมที่จะแถลงข่าว นะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันเอาไว้ด้วยที่ สภา
เออ
แต่ปรากฏว่าเลื่อนก่อนตอนแรกนัดกันตอน เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งบอกว่าขอเลื่อนเลื่อนเป็นบ่ายสอง
เออ เออ
แต่พอใกล้ๆสักช่วงเที่ยงปรากฏขอยกเลิกไปเลย
อ้าว
ก็เลยมีการซุบซิบกันว่าเอ๊ะหรือว่าไม่สามารถที่จะรวบรวมกำลังพลสสได้หรือไม่
ครับ
ไปไล่ดูนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสายข่าวทางสสฝั่งนะพลเอกประวิตรมีรายงานกันมานะครับว่าสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเตรียมจะแถลงข่าวจุดยืนในการร่วมรัฐบาลโดยนัด เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวก็ไปปักหลักรอแต่เช้าฮะ เก้าโมงครึ่ง พอถึง สิบเอ็ดโมงเอ๊ะมันเลยเวลาตั้งชั่วโมงกว่าแล้วเขาก็แจ้งเลื่อน ขอเลื่อนเป็นบ่ายสอง
อ่าก็รอต่อถึงบ่าย
พอไปถึงยังไม่ถึงบ่ายเลยฮะเที่ยงขอยกเลิกเลยฮะ
อ้าว
นัดบ่ายสองแต่เที่ยงก็แจ้งขอยกเลิกการแถลงข่าวแล้ว
วงแตกทีนี้
ต่อมาก็มีข่าวลือมาอีก
อืม
ที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อห้าจังหวัด มีรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเรียกประชุมแกนนำสสในกลุ่มสิบสี่คน แล้วก็มีกระแสข่าวว่านายสันติพร้อมพัฒน์ ได้ดึงสสเพชรบูรณ์ ที่มีชื่ออยู่กับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสหกเขตหกคนเนี่ยกลับมาอยู่กลุ่มบ้านป่ารอยต่อสำเร็จแล้ว
อืม
หกเขตแปลว่าอะไรจากเขามีสิบสี่
อืม
บวกอีกหกกลายเป็นยี่สิบ
เป็นยี่สิบเลยนะ
ร้อยเอกธรรมนัสยี่สิบหกตัดไปหกก็เป็นยี่สิบ
โอ้โหเท่ากันพอดี
เป็นยี่สิบ ยี่สิบฮะ
อืม
แต่ว่าฝั่งร้อยเอกธรรมนัสเขาอาจจะเพิ่มอีกห้าหน่อยเพราะเขามีกลุ่มพรรคเล็กอีกห้า
เออเมื่อวานเขาบอกมีพรรคเล็กมาด้วย
นะ มีรายงานว่าสสกลุ่มบ้านป่ารอยต่อจะแถลงจุดยืนการร่วมรัฐบาลกับคุณแพทองธารเช่นเดียวกันในวันนี้ด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกครับพอรายงานมาตอนนี้ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแล้วก็ยกเลิกไปแล้วด้วยซ้ำ ขณะที่ตัวของพลเอกประวิตรเองครับเงียบกริบครับ นะแต่ว่าคนอื่นที่ เขาได้รับผลกระทบหรือว่ามองว่าสิ่งที่บิ๊กป้อมเคยทำอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะแต่เป็นเรื่องนี้เรื่องตบหัวนักข่าวเนี่ยนะครับ
อ่า
วันนี้สององค์กรสื่อครับและสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ยื่นขอสอบจริยธรรมพลเอกประวิตรเลยครับ โดยคุณสุปันรักเชื้อประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยพร้อมด้วยนายอิทธิพันธ์บัวทองนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจสอบจริยธรรมข้อ สิบสอง และ สิบสาม ในข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการ โดยนายสุปันบอกว่าจากกรณีที่มีการปรากฏในคลิปผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์พลเอกประวิตร ในประเด็นการลงมตินายกแต่เจ้าตัวแสดงพฤติกรรมไม่พอใจเกรี้ยวกราด มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ทั้งนี้เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วการกระทำแบบนี้ไม่ใช่การหยุมหัวแต่เป็นพฤติกรรมที่เกรี้ยวกราดและคุกคามสื่ออีกทั้งยังไม่ใช่พฤติกรรมครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการดูหมิ่นดูแคลนเพื่อนร่วมวิชาชีพมาก่อน ทั้งนี้ไม่ขอก้าวล่วงการพิจารณาของคณะกรรมการสภาว่าจะเป็นอย่างไรแต่ขอทราบผลการพิจารณาทุกขั้นตอนตามที่ระบุไว้ในระเบียบข้อบังคับโดยไม่ใช่เป็นการเร่งรัดแต่มองว่าหากสื่อถูกยื่นตรวจสอบจริยธรรมทางสมาคมก็จะตรวจสอบในกรอบเวลา สามสิบ วัน จึงคาดว่าการตรวจสอบของสภาจะใช้เวลาประมาณเดียวกัน คุณสุปันยังบอกถึงกรณีที่หลายคนมองว่าเจ้าทุกข์เขาไม่เอาเรื่องแล้ว นะคุณทิพย์เนี่ยนะ บอกว่านี่เป็นการตีความในเรื่องการทำร้ายร่างกาย เจ้าทุกข์จะต้องเป็นผู้ร้อง แต่ที่สมาคมพูดถึงมันไม่ใช่เรื่องทำร้ายร่างกายมันเป็นเรื่องจริยธรรม และการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ที่การทำหน้าที่จะต้องได้รับการปกป้อง ย้ำว่าการถูกกระทำก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกระทำ ขณะที่บรรณาธิการบริหาร แล้วก็ผู้ประกาศข่าวของไทย พี บี เอส คุณนพดลศรีหาไทยนะครับ ยื่นหนังสือขอให้สอบจริยธรรมพลเอกประวิตรเหมือนกันครับ เนื่องจากภายหลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าว ที่โดนตบหัวเนี่ยนะฮะพบว่าไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ เนื่องจากสถานีไทย พี บี เอส เป็นองค์กรสื่อสาธารณะที่ต้องคุ้มครองผู้สื่อข่าวเพราะการทำงานของสื่อหลังจากนี้ที่มีความเข้มข้นขึ้นดังนั้นการข่มขู่ทำร้ายเป็นการริดรอนสิทธิ์ของการทำงานของสื่อและการยื่นในครั้งนี้จะเป็นบรรทัดฐานเพื่อให้เกิดเป็นแบบอย่างการทำหน้าที่ของสื่อและบรรทัดฐานทางจริยธรรม ส่วนการดำเนินคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสมาคมสื่อทำไปก่อนเนื่องจากมองว่าหากดำเนินการจะมีผลต่อการทำหน้าที่ของผู้สื่อข่าวที่ต้องทำงานร่วมกับแหล่งข่าวซึ่งสอดคล้องกับเจตจำนงของผู้สื่อข่าวที่อยู่ในคลิปที่เขาไม่ต้องการดำเนินคดี เชื่อว่าการยื่นสอบในครั้งนี้คงไม่มีผลต่อการทำหน้าที่สื่อสาธารณะหรือทำให้ไม่กล้าเดินหน้านำเสนอสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ ส่วนเรื่องการพูดคุยกันระหว่างพลเอกประวิตรกับผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวที่บอกว่าเป็นการหยอกล้อ นายนพดลมองว่าภาพที่ออกมามันไม่ใช่การหยอกล้อและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสามารถดูออกว่านี่คือการหยอกล้อหรือว่าการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
อืม